ช่วงเจาะลึกท่องเที่ยวชุมชน และสาระเรื่องราวข่าวสาร กิจกรรมเด่นที่น่าสนใจของสงขลา สนับสนุนรายการโดยจังหวัดสงขลา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมวิชาญช่วยชูใจนะครับ ยืนอยู่บนยอดเขาวังชิงนะครับ อยู่กับน้องเบอร์นะครับ คนที่พยายามที่จะ ผลักดันเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับ เรื่องของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บน ยอดเขาวังชิงนะครับ บนยอดเขาวังชิงผมขึ้นมาวันนี้เนี่ยนะครับ สิ่งแรกที่ผมไปดูนะครับ น้องเบอร์พาไปดู ฟอสซิลนะครับ ฟอสซิล งูยักษ์ ฟอสซิลหิน น่าสนใจมากทีเดียวกำลังรอนักวิชาการเข้ามาพิสูจน์นะครับ ว่าเป็นฟอสซิลอะไรกันแน่นะครับ ยอด เขาวังชิงจุดสูงสุดที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้นะครับทิวทัศน์มองเห็นเมืองหาดใหญ่ มองเห็นทะเลสาบสงขลา ตุ้งกว้างสวยงามท่านผู้ฟังครับ บนยอดเขามีที่พักมีศาลามีห้องน้ำมีบ่อน้ำบนภูเขานะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมเพรียงสถานที่สวยงามเหมาะที่จะทำแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับ สมุนไพรมากมายหลายชนิดบนยอดเขาวังชิงนะครับ ผมอยู่กับเบอร์นะครับ เบอร์ตั้งใจที่จะทำท่องเที่ยวอย่างไรตามแนวความคิดของเรา อยากจะทำอะไรบนยอดเขาวังชิงครับ
อันดับแรกนะ
ครับ
ผมอยากจะทำ ทวดเขาวังชิงที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก ขอได้ไว้รับเหมือนกัน เพราะว่าคนชาวบ้านแถวนี้เขาก็ บูชาทวดกันทั้งนั้น
ครับ
ทุกหย่อมย่าเลย แล้วบังเอิญขึ้นมาข้างบนเนี้ยมันมีจุดวิวทิวทัศน์เหมือนกับที่พี่บอก
ครับ
มีทวดให้ไหว้ให้บูชาใช่ไหมแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างที่อยากจะพาไปดูถ้าขึ้นมานะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นบ่อศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บ่อน้ำ
ครับ
สองแห่งนี้มันเป็นแห่งที่มหัศจรรย์มากเลย ทั้งที่ภูเขาตรงนี้มันเป็นก้อนหินใหญ่โต
ครับ
แต่มีตาคนหนึ่งชื่อว่าตาอั้นสุขเกษม
ครับ
แกบอกว่าให้ไปขุดตรงนั้น ขุดลงไปเรื่อยๆขุดลงไปเรื่อยๆแกบอกว่าจะไม่เจอหินแน่นอน ขุดลงไปสักพักหนึ่งก็จะเจอตาน้ำ
ครับ
มันก็จริงอย่างที่แกว่า มันมหัศจรรย์ตรงนั้น แล้วก็อีกแห่งหนึ่งเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ก็เป็นบ่อน้ำเล็กๆ อยู่บนก้อนหินประมาณ 50 เซนติเมตร
ครับ
มันมีรูบ่อน้ำอยู่ เราเอาหลอดเข้าไปดูดเนี่ยครับ ดูด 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 รู้สึกว่าน้ำมันจะหมดแล้ว ยังไม่ทันได้เอาหลอดขึ้น น้ำมันก็ขึ้นมาอีก
ครับ
ดูดเท่าไหร่มันก็ไม่หมด
ครับ
มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก
ครับ
เราอยากจะให้ทุกคนได้มาท่องเที่ยว ดูสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้
ครับ
มีสมุนไพร มีทวด และก็มีซากของฟอสซิล
ครับ
ซากของฟอสซิลตรงนี้ถ้าเกิดว่าเป็นตามตำนานของทวดช้างและก็ทวดงูที่นี่จริงๆ
ครับ
จะเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มาก เราจะอยากจะให้ทุกคนได้มากราบไหว้บูชากัน
ครับ
ถือว่ามีของสิ่งที่ดีอยู่ที่อำเภอคลองหอยโข่งของเรา
ครับ บรรยากาศกลางคืนเหมาะกับการกางเต็นท์ ท่านผู้ฟัง พื้นที่กว้างขวาง แล้วก็พื้นที่ปลอดภัยด้วย แล้วก็มีชาวบ้านพร้อมที่จะให้ความสะดวก
ครับ
พร้อมที่จะดูแล ครับ ความปลอดภัย 100% ขึ้นมาข้างบนเนี่ยก็มีที่พักเป็นตัวอาคาร
ครับ
หลบฝนหลบอะไรได้นะครับ มีศาลาใหญ่โตอยู่ได้ 20-30 คนอยู่ได้สบาย รถมอไซค์ขับขึ้นมาถึงบนยอดควนจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย บรรยากาศกลางคืนเป็นอย่างไรบ้าง เรามองเห็นอะไรบ้าง อากาศเป็นอย่างไรบ้างครับเบอร์
กลางคืนเนี่ย สังเกตได้ว่ากลางวันลมเราจะพัด
ครับ
มาข้างใน แต่พอตกเย็นลงไป 6 โมงเป็นต้นไป ลมจะพัดออกข้างนอก
ครับ
พอตอนหัวค่ำเราจะได้ดูดาวบนดิน เรามองเห็นแต่ดาวบนฟ้า แต่เราขึ้นมาบนนี้เรามาดูดาวบนดิน
ครับ
ได้มองเห็นเมืองหาดใหญ่ เมืองของจังหวัดสงขลาว่าอยู่ยังไง อยู่
ครับ
มันน่าชมน่าอะไรขนาดไหน
ครับ เรื่องหมอก เรื่องธรรมชาติ เมื่ออากาศเย็น ฝนตก
ใช่ ถ้ามีความชื้นสัมผัสนะครับ ตอนเช้าๆ เนี่ย เราจะมีหมอกให้ชม
ครับ
หมอกจะเป็นเหมือนทะเล ดูไปก็สวยงามตา เราไม่ต้องไปถึงปาย ไปถึงแม่ฮ่องสอนใช่ไหม
ครับ
ไปถึงนู่นถึงนี่ ที่คลองหอยโข่งเราตรงนี้ก็มีดีเหมือนกัน
ครับ
ที่ดูหมอก
ถ้าหากว่านักศึกษาหรือว่านักเรียนจะมาเรียนรู้ มาเข้าค่าย มาศึกษาเดินป่า ชมธรรมชาติเนี่ยชาวบ้านเบอร์เอง
ครับ
ทีมงานน้องๆ พร้อมที่จะบริการ พร้อมที่จะดูแลไหมครับ
ไอ้ตรงจุดนี้เราพร้อมที่จะดูแลเต็มที่ 100% นะครับ พูดกันตรงๆ ไปตรงมานะครับ พวกเราอยากจะทำให้ตรงนี้เป็นที่บูชาทุกคน เหมือนว่าทุกคนอยากจะมาตรงนี้ เราก็ต้องดูแลให้อย่างดี
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพวกอาหารการกิน มันก็กินตามสภาพที่เราอยู่
ครับ
นะครับ ว่าเราอยู่ตรงจุดไหน
ครับ
ถ้าอยู่ข้างล่างก็กินอิ่มนิดนึง
ครับ
อยู่ข้างบนก็แบ่งปันกันกินนะครับ จะได้รู้จักความสามัคคีซึ่งกันและกัน
ครับ
นะครับ
อยากจะพูดอะไรกับพี่น้องประชาชนในฐานะที่เป็นลูกที่คลองหอยโข่ง เป็นลูกหลานคนคลองหอยโข่ง อยากจะผลักดันตรงนี้ อยากจะดูแลพื้นที่นี้ไว้ อยากจะอนุรักษ์พื้นที่นี้ไว้ อยากจะช่วยกันสืบต่อตำนานทวดเขาวังชิงเพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้สืบต่อไปเนี่ย
ครับ
อยากจะบอกอะไรในใจบ้างครับเบอร์
ความในใจของผมนะครับ ผมอยากจะบอกทุกคนว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่ ทุกคนจะขาดไม่ได้เลยในคลองหอยโข่งนะครับ
ครับ
คือมันเป็นแรงยึดเหนี่ยวที่มันทำให้เรามีกำลังใจบางอย่างที่จะต่อสู้ที่จะทำให้ตรงเนี้ยเป็นที่ท่องเที่ยว เป็นที่อนุรักษ์ของทุกคนแถวชาวคลองหอยโข่งตรงนี้ให้ได้
ครับ
ไม่ใช่คลองหอยโข่งอย่างเดียวนะครับ ทั้งจังหวัดสงขลาเลยนะครับ เราอยากจะให้ทุกคนได้มากราบไหว้บูชาทวดกันเยอะๆ
ครับ
นะครับ
เป็นหมุดหมายหนึ่งของจังหวัดสงขลาได้ท่านผู้ฟังแล้วก็การเดินทางก็ไม่ยากนะครับ เดินเท้ามาก็ได้นะครับมอไซค์ขึ้นมาถึงยอดเขาที่พักจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็สามารถที่จะไปเดินชมธรรมชาติได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณเบอร์ด้วย แล้วก็เขาวังชิงพี่น้องทีมงานนะครับยอดเขาวังชิงเครือข่ายพี่น้องประชาชนที่คลองหอยโข่งยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ นี่เบื้องหน้าฝนกำลังตกท่านผู้ฟังนะครับ นี่ตกอยู่แถวแถวบ้านพลุนะครับ น่าจะประมาณบ้านพลุนะครับ ไกลออกไปก็อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาไกลออกไป ก็มองเห็นทะเลสาบสงขลาจากยอดเขาวังชิงนะครับ ครับ ครับผมอยู่บนยอดเขาวังชิงนะครับ ที่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลานะครับวันก่อนเนี่ยมีชาวบ้านในพื้นที่นะครับ มาพบฟอสซิลนะครับ มาพบกระดูกนะครับที่เป็นหินนะครับ กระดูกงูนะครับรูปร่างลักษณะคล้ายกับงูขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ เป็นฟอสซิลเป็นหินนะครับ ผมกำลังเดินทางเมื่อสักครู่เนี่ยขึ้นเขามานะครับ ตอนนี้กำลังเดินลงไปในเขายังจุดที่ชาวบ้านพบเจอฟอสซิลที่เป็นหินนะครับ บนเทือกเขาบนยอดเขาวังชิงที่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลานะครับ จุดแรกนะครับที่ขึ้นมาแล้วเจอชาวบ้านมาพบลักษณะเป็นฟอสซิลนะครับ ลักษณะคล้ายกระดูกเหมือนกับกระดูกนะครับที่กลายเป็นหินนะครับ แล้วก็ฝังอยู่ในหินเป็นหินนะครับ นี่ลักษณะที่ดูได้ชัดๆ เห็นได้ชัดเลยนะครับ ลักษณะนะครับเป็นโครงสร้างกระดูกนะครับ เป็นฟอสซิลท่านผู้ชมครับ นี่ดูนะฮะลักษณะนะครับเป็น เหมือนกับกระดูกสัตว์นะครับชาวบ้านบอกว่า เป็น กระดูก ทวดงูนะครับเขาวังชิงนะครับ ดูนะครับโน่นนะฮะเห็นภาพ ชัดเจนเลยนะครับท่านผู้ชมครับดูนะฮะนี่นะครับ บนยอดเขา วังชิงนะครับชาวบ้านพบ ฟอสซิลนะครับ กระดูก ชาวบ้านบอกว่า กระดูกของทวดงู บนเทือกเขา บนยอดเขาวังชิงที่อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลานะครับ ลักษณะของ ฟอสซิลนะครับ บนเทือกเขาวังชิง คล้ายกับกระดูกนะครับนี่อยู่แบบนี้นะครับ ที่นี่เนี่ยทวดเขาวังชิงเนี่ยเป็นเรื่องเล่านะครับ แล้วก็มาวันหนึ่งเนี่ยเมื่อ สักประมาณ70 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาวังชิงลั่น แล้วก็หินเนี่ยก็แตกกระจัดกระจายลงมาข้างล่าง ทำให้ ฟอสซิลที่ว่าเนี่ยนะครับ ก็แตกเป็นก้อน จากการลั่นของเขาเนี่ยกระจัดกระจายลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็ตกอยู่เป็น จุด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 เป็นส่วนส่วนแยกส่วนกันอยู่นะครับชาวบ้าน เรียกร้อง ให้ นักวิชาการ นัก โบราณคดีนะครับหรือว่า คนที่ศึกษาเกี่ยวเรื่องทรัพยากรธรณีเกี่ยวกับเรื่องฟอสซิลนะครับได้มาช่วยศึกษาดูเพื่อที่จะ ให้ความรู้กับชาวบ้านด้วยนะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับนี่ลักษณะนะครับเป็นโครงสร้างเป็นกระดูก เป็นส่วน นะครับที่กลายเป็นฟอสซิล เมื่อสักครู่จุดที่ผมผ่านมาเมื่อสักครู่เนี่ยจะเห็นชัดเจนกว่านี้นะครับ ผมอยู่กับน้องนะครับ ซึ่งเป็นคนมาพบ ฟอสซิล มาพบสิ่งประหลาดบนเทือกเขา วังชิงเนี่ยพบอะไรเล่าให้ฟังหน่อยสิ่งที่พบกันน้อง
สวัสดีครับผมนายสุภมงคลบุญศักดิ์นะครับเพื่อนๆจะเรียกว่าบ่าเบอร์ป่าดำนะครับ
ครับ
ครั้งแรกที่เดินเข้ามาก็หนึ่งที่เขาวังชิงต้องการที่จะมาศึกษาสมุนไพร เพราะว่าที่นี่มันมี108 ชนิดครบหมดเลยตามตำรายาโบราณ แล้วก็เดินเข้ามาเรื่อยๆเดินเข้ามาเรื่อยๆก็ได้กลิ่นแบบมันเข้าจมูกอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ก็เดินลงมาเดินลงมาเรื่อยๆก็ รู้สึกว่ากลิ่นที่มันหอมที่มันเหม็นอ่ะมันก็หยุดตรงนี้
ครับ
พอหยุดตรงนี้ปั๊บก็เอามือเขี่ยๆดูก็เจอซากกระดูกแบบนี้ครับ
ครับ ลักษณะที่เราเจอเป็นซากกระดูกแบบนี้ข้างหน้าเลยนะครับ ลักษณะเป็นฟอสซิล ลักษณะที่เราเห็นที่เราพบ พอไปประกอบกับเรื่องเล่าของชาวบ้านของคนแก่ในพื้นที่เนี่ย มันประติดประต่ออย่างไรเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
เอากันแบบย่อๆนะครับแบบว่าที่จำมาก็เมื่อก่อนคนเฒ่าคนแก่เขาจะเดินขึ้นถ้ำทำบุญเขาวังชิงวันว่างเดือน
ครับ
5กัน
ครับ
แล้วก็เขาจะเดินมาผ่านมาทางนี้ แต่ทุกคนจะไม่กล้าผ่านทางนี้ เพราะว่าเขาบอกว่ามันมีงูใหญ่ งูใหญ่มากกำลังจะนอนขดตัวอยู่
ครับ
เฝ้าอยู่ตรงนี้ แบบไม่กระดิกตัวไปไหนเลยแบบว่าเฝ้าอยู่ตรงนี้ตลอด ทุกคนก็คิดนึกกลัวเพราะว่าที่นี่มันเป็นทวดงู
ครับ
ครับทวดงูแล้วก็ทวดช้างเพราะว่าที่นี่มันเกี่ยวพันกับช้างกับงู
ครับ
ที่เหลือผมก็ไม่มั่นใจนะครับนี่เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ
ครับ
ไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นช้างหรือว่างูหรือว่าอะไร อยากจะให้อาจารย์มาตรวจสอบดูนะครับ
ตอนนี้คือเรียกร้องให้ เขาเรียกว่าคนที่มีความเชี่ยวชาญ
ครับ
เรียกร้องหาผู้ชำนาญ
ครับ
เราต้องการอะไรบ้าง
ต้องการที่จะตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นตำนานอย่างที่ว่าทวดเขาวังชิงนะครับตรงนี้ก็จะได้เป็นสถานที่บูชา และก็ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ดูสมุนไพร108 ชนิดไปในตัว
ครับ
เพราะว่าที่นี่มันไม่ได้มีที่นี่ที่เดียวมันมี2ถ้ำนะครับถ้ำเจดีกับถ้ำสุวรรณ
ครับ
ครับเมื่อก่อนเขาจะอยู่ที่เดียวกันอยู่ที่ถ้ำเจดี
ครับ
แต่พอจากนั้นมามันก็มีทวดปู่เจ้าลงทรงอ่ะ
ครับ
บอกว่าที่นี่ให้เข้าไปเอาแบบมันจะมีเม็ด เกี่ยวกับธาตุนะครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เขาจะเอาไปทำอยู่ที่วัดปรางแก้ว
ครับ
เป็นลูกธาตุเอาออกไปจากใต้ของวังชิง
ครับ
ครับ
จุดนี้ห่างจากหาดใหญ่สักกี่กิโล จากเมืองหาดใหญ่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับกองพลกับค่ายทหารกองพลพัฒนา4
ครับ ครับ
เขาวังชิงมองเห็นไกลๆกี่กิโลครับจากหาดใหญ่
ครับ จากหาดใหญ่มาก็ประมาณ20 กิโล
ครับ20 กิโลเท่านั้นเองท่านผู้ชมครับนี่นะครับจุดที่
ครับ
ชาวบ้านมาเจอแล้วผมก็ยืนอยู่บนเขาพอดีนะครับนี่นะอยู่ใกล้ๆเลยนะครับดูลักษณะนะครับลักษณะของฟอสซิลนะครับเป็นเหมือนโครงกระดูกนะครับนี่นะครับแล้วก็มีร่องรอยของการแตกหักนะครับท่านผู้ฟังดูนะฮะนี่น่าสนใจมากนะครับน่าสนใจมากนะครับโชคดีครับที่ ชาวบ้านมาพบมาเจอแล้วก็เรียกร้องให้ ผู้เชี่ยวชาญนะครับหรือว่า ส่วนหน่วยงานราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาดูแล ช่วย ตรวจสอบนะครับให้ความชัดเจนให้ชาวบ้านได้รู้ว่ามันคืออะไรถ้ามันมี ร่องรอยความเป็นมามีประวัติศาสตร์นะครับมี เหตุผลในการรองรับก็จะได้ช่วยกันพัฒนาพื้นที่ช่วยกันดูแลช่วยกันรักษาต่อไปให้อยู่คู่อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลาครับท่านผู้ชมครับผม วิชาญช่วยชูใจนะครับรายงานจากยอดเขา วังชิงอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาครับ
เล่าเรื่องเมืองใต้